ตอนนี้เราก็ได้มาถึงวัดพระธาตุพนม นู่นครับพระธาตุพนม เห็นไหมท่านผู้ชมโน้นนะครับ พระธาตุพนมแล้วเราจะเข้าไปสักการะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงงานประจำปีของวัดพระธาตุพนมพอดี ตรงนู้นก็จะเป็นคลองใหญ่ คลองใหญ่ อันนี้คือพระพุทธธรรมจักรองค์ที่ 66
ม.ต้นม.ปลายได้แล้วก็ติดต่อได้ที่โรงเรียนช่างปริยัติธรรมวัดพระธาตุพนม แผนกสถาบันศึกษามีตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 หรือใครจะเป็นแผนกทำอยากจะมาเรียนก็สามารถที่ได้ นอกจากนั้นก็มีสถาบันการศึกษาระดับมัธยม
วัดจักร กุฏิมา ปะเถอะห้องน้ำเฉพาะพระภิกษุสงฆ์ คามวาสี ช่อง YouTube
ค่ะชอบ
ยังไม่ถ่ายมั้งถ่ายยังกดถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วนะ เรานี่เป็นโรง อันนี้เป็นโรงทานกาแฟนะครับเฉพาะพระภิกษุสงฆ์นะฮะ
ค่ะในงานนมัสการพระธาตุพนมนะคะ
อันนี้ ในงาน ในวัน
โยมเข้าทางฝั่งนี้ได้ป่ะ
นมัสการพระธาตุพนมนะครับวันนี้เรามา
เข้าได้ใช่ป่ะ
ได้
เออ
ที่ได้ยังนะคะ
นั่งฉัน
ฉีดหมดแล้ว
<laughs>
นะคะ โอ้ถาม ก็จะตรวจแล้วก็จะถามอีกอย่างยังค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากนะครับคุณโยม
เอาลงทานป้าติ๋วไปหน่อยป้าติ๋วเป็นสปอนเซอร์ด้วย
อ๋อ
ป้าติ๋วนี่เป็นสปอนเซอร์ด้วยนะคะ
อันนี้ใครอ่ะป้าติ๋วไหนอ่ะ
ป้าติ๋วที่น้ำพริก
อ๋อครับ
ที่ออกรายการนะคะ
ติ๋วติ๋วอ๋อ
ออกรายการคุณต๋อยพวกคุณต๋อยคุณอะไรนะคะเป็นอาชีพนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะท่านจะเป็นผู้ทำอะไรก็จะเป็นอุปถัมภ์ร่วม
อ๋อ
ไม่ว่าโรงทานหรืออะไรถ้ามีงานนะคะ
ครับผม
อันนี้ทุกคนร่วมกันค่ะที่มาในงานนี้นะคะ
โอเคโอเค มัฟ <laughs>
บอกว่านะครับ งานเนี่ย ทางภาคอีสานเนี่ยถ้ามีงานใหญ่ๆใช่ไหมครับก็จะมีการเชิญพระอุปคุต
จากแม่ลงมาเลย ไม่ใหญ่เขาก็เชิญ
ก็คือโดยส่วนมากนะงานจำหมู่บ้านจำอะไรเขามีความเชื่อเกี่ยวกับหลวงพ่ออุตคุตใช่ไหมว่าเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์ปกป้องรักษาอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
งานเล็กๆเขาก็เชิญเป็นประเพณี
แล้วตอนนี้เนี่ยครับก็เป็นงานประจำปีของพระธาตุพนมนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปทางด้านบนนะครับลองไปดูนะครับตรงด้านบนนั้นนะครับ
ครับ ครับ นำเลย
ตรงด้าน
อ๋อจ้าจ้าสาธุจ้าสาธุ อ๋อ อ๋อสาธุสาธุ <laughs>
มาแต่มาที่นี่มัน
คุณพระบิดา
แล้วก็เคยเข้าไปในตัวพระธาตุ
ธรรมวัฒน์ คุณยศกรทศพรรุ่งราน
นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ
ครับผม
เมื่อ เรามีโอกาสมาแล้วนะครับอันนี้ตรงด้านภายในนะครับตัว งานประจำปีนะครับ
ครับ
มีมากี่ปีแล้ว โอ้โห งานเขาถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากโยมเพราะว่า คนที่นี่นะครับเขาเชื่อมากครับเรื่องพระธาตุพนมมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับตั้งแต่สมัยพุทธกาลที่มีเจดีย์ล่มนะครับแล้วก็มาทำบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่นะครับส่วนด้านในนะขอบอกเลยนะครับว่าสวยงามมากๆครับ
ครับ
เพราะเคยแอบเข้าไปแล้วครับเอาทองคำไปถวายครับ
สาธุสาธุ
โดยท่านพระอาจารย์เกตได้เอาทองคำนะครับไปถวายองค์พระธาตุนะครับ
วันนี้เราจะได้มีโอกาสเข้าไปไหมครับ
เดี๋ยวไปทางด้านนี้นะครับ อันนี้ครับบริเวณงานนะครับอันนี้คืองาน
งานอะไรครับ
นมัสการพระธาตุ
นมัสการพระธาตุประจำปี
งานประจำปีเป็นงานที่จัดยิ่งใหญ่ทุกปีนะครับ
อันนี้ดาบมันเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสงใช่ไหมครับ
อ๋อนี่จุดคัดกรองเหรอ
อ๋อจุดคัดกรอง
นะครับเดี๋ยวก็ดูนะครับตรงนี้ตัวพระธาตุนะครับ
โอ้สวยนะครับ
สวยนะครับสวยมากนี่เป็นทองคำนะ แล้วก็ทางด้านในนะครับจะเป็น โอ้ประดับประดาด้วยพระทองคำนะอันนี้คือเป็นความ คือสิ่งที่เราเห็นนะครับคุณโยมจะบอกให้ฟังนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ เก็บรูปอะไรมามากมายนะครับแต่คือสวยมากแล้วกันครับผู้หญิงเข้าไม่ได้ผู้หญิงเข้าไม่ได้
อ๋อผู้หญิงเข้าไม่ได้
ให้แต่ผู้ชายเข้า เฮ้ยต้องมีอันนี้เหรอ ฮะ ตรงไหน บอกพร้อมอ่ะ
อ๋อต้องใช้มือถือนะ
คุณโยมผมฉีดกันมาหมดแล้ว
ฉีด หลักฐานการฉีดวัคซีน อะไรวะ 3 เข็มแล้วโยมเนี่ย3 เข็มแล้ว
ครับตรงนี้ก็ต้องมีมาตรการนะครับในการป้องกันนะ
ครับ
ว่าตรวจโควิดนะครับเพราะว่าเพื่อคนส่วนรวมนะครับแล้วก็งานนะครับงานประจำปีนี้นะครับก็จะมีแค่ถึงวันที่16นะครับ
อ๋อ
ก็1 ปี 1 ครั้งนะครับ
วันนี้ก็14แล้ว ช่างภาพเยอะเลยครับ
ถ้าเวลาไม่มีงานนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายของเล็กๆมีลอตเตอรี่นะครับแต่ก็จะไม่มี
อ๋อ ไม่คึกคัก ไม่คึกคักขนาดนี้
เยอะอะไรขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าทางด้านนี้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวพระธาตุตรงนี้จะสวยงามมากนะครับตรงนี้
อืม
จะเป็นประตูเข้า
โหเขามีซุ้มนี่เลยดูดิ ทำซุ้มไม่ให้ขายของเนี่ยโอท็อป สินค้าโอท็อปอ่ะ
ตรงกับงานประจำปีวันนี้ครับโชเฟอร์ครับโชเฟอร์ขาสั่นครับ
ถ่ายหน่อยก็ได้นะ จะถ่ายไว้หน่อยนะถ่ายไว้หน่อยก็ดีนะมีว่าตรงนี้มีงานมี ต้องว่าขับเหรอ เราจะได้โพสต์แล้วก็มี
ตัวพระธาตุพนม ตามพระอาจารย์ไปครับ
ประชาสัมพันธ์ ทำอะไรคือให้เขียนชื่อนามสกุลไว้เพื่อโยมเวลาเข้ามา จะได้สะดวกเวลาประกาศอย่างนี้ก็คือ
โอ้ครั้งแรกในชีวิต
เพื่อความสะดวกเราไม่ต้องหาชื่อโยม
นี่ครับ
<laughs>
มาก็เขียนชื่อนามสกุลจังหวัด
ตรงด้านในนะครับก็จะ
แล้วก็ระบุจตุปัจจัย
มีพระพุทธรูปแล้วก็จะมีญาติโยมนะครับมา
จตุปัจจัยโยมก็หย่อนลงไปในตู้จดหมายเป็นกระดาษแล้วก็ตรงนี้
ถวายทองคำนะครับตอนนั้นจะมีช่วงหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีตอน
ประกาศให้ทราบ
ทำไอ้ทองคำนะครับ เกี่ยวกับพวกพระไตรปิฎกนะครับ ก็จะมีคนญาติโยมมาถวายเพื่อบรรจุอยู่ในใต้ พระธาตุตรงนี้นะครับก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
วันนี้ถ้าหากว่าวันไหนสถาบันเราก็ให้ความสำคัญสำหรับวัยหนุ่มวัยสาว
ก็เป็นที่ เคารพศรัทธาของ ญาติโยมแถวนี้นะครับ
สำหรับ
คนภาคอีสานนะครับแล้วก็
ทางพุทธศาสนาแล้ววันไหนก็เป็นวันสำคัญทั้งนั้น
พุทธศาสนิกชนทั่วไปครับที่มีโอกาสได้มาครับ ก็จะเจอ
เราจะให้ความสำคัญกับวันพระ
มาสักการะที่องค์พระธาตุที่นี่นะครับก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
นี่คือทางด้านศาสนาพุทธของเรา
พอจะทราบไหม
เดี๋ยวก็
ตอนนี้ก็มีนายประทีป
ครับว่าสูงกี่เมตรครับ
โอ้อันนี้ไม่ทราบเลยนะครับ
วัชิโรวาทแล้ว
อ๋อ
ว่าสูงประมาณกี่เมตรนะครับ
ก็นายธนกิจหาอาวุธ
อ๋อครับ แต่สูงเง
ร่วมทำบุญด้วยเป็น
สูงมากครับ
เออ
เงิน 100 บาท
เขามีกระไดลิงนะครับ เดินขึ้นไปเข้าไปตรงในตัวพระธาตุเนี่ยจะมีกระไดลิงด้วย
ถ้าหากว่าอ่านนามผิดผิดพลาดประการใดก็ต้อง
อ๋อครับ
ให้ปีนขึ้นไปดูนะครับ
ขออภัยเด้อ ต่อมาก็มีคุณเมธาคุณอมรรัตน์เหินเมฆพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญ100 บาทนายสราวุฒิดีมิตรแล้วก็นายอนุรุตดีมิตรร่วมทำบุญเป็นเงิน100 บาทก็อนุโมทนาพระธาตุพระคำจงปกปักรักษา เทวดาตามปกป้องคุ้มครองให้โยมมีแต่ความสุขความเจริญ
เอา เราขึ้นมาดิให้ปอยถ่ายให้
คิดว่าสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมและไซ
เวลาได้ถ่ายรูปเลยนะ
ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกท่านทุกๆคนเถิด เขาบอกว่าคุณไม่มีขายตามท้องตลาดใครอยากได้ก็ต้องทำเอาเอง บุญเป็นชื่อของความสุขใครทำใครได้ พวกเราทุกคนเกิดมาไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายคนเราเกิดมาทุกคนเป็นคนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน ถามว่าเป็นเพราะอะไรกรรมลิขิตหรือพรหมลิขิต ผู้ลางคนหน้าตาไม่ดีก็ไปโทษพรหมลิขิตเอาผู้ลางคนบอกว่าโทษพ่อโทษแม่
สาธุ ได้มาถึงแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต
แต่จริงๆแล้วมันเป็นกรรมของใครของมันกรรมของใครของมันก็เหมือนกับตัวเรากับเขาไม่สามารถแยกออกจากกันได้ เราทำกรรมอันไหนไว้เราก็จะได้รับผลของกรรมนั้นไม่ว่าชาตินี้หรือชาติที่แล้วส่วนใหญ่เราจะได้รับผลกรรมชาติที่แล้ว แต่มีคำหนึ่งประเทศไทยเราชอบพูดเหลือเกิน
เอาใครอยู่กลางก็ได้เอา
สวรรค์ในอกนรกในใจบางสิ่งบางอย่างเราไม่ต้องไปมองสวรรค์บนฟ้าไม่ต้องรอนรก บนดิน บางสิ่งบางอย่างว่าเราทำไปแล้วเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจคนอื่นเขาเราก็ตกนรกตายทั้งเป็นก็มีเยอะ
สวยอ่ะ
ญาติโยม ก็พูดสิ่งมันพละน้อยไปเรื่อยๆให้ญาติโยมได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร3 วันนี้ต่อวันนี้ด้วยคนหนึ่งวันที่ 11 ที่ 2 ที่ 3 วันนี้เป็นวันที่ 14 ทางกรมอุตุนิยมบอกว่าบรรยากาศประเทศไทยจะครึ้มๆพายุโซนร้อนจะมา
สวยป่ะขายเปล่าลูกเดียว
ตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยร้อนแต่มันอบอ้าว
อธิษฐานอะไรเปล่า
ร้อนอะไรก็ร้อนได้แต่อย่าวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนักที่รักก็นาย เพราะฉะนั้นการที่อยู่แบบไหนก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่จะเป็นอะไรแบบไหนก็ตามก็ขึ้นอยู่การกระทำของเรานี่แหละเป็นตัวตั้ง การทำบุญสุนทานจะได้บุญมากบุญน้อยก็เช่นเดียวกันก็ขึ้นอยู่เจตนาของเรา ในก่อนที่เราจะให้ทานมีความจิตใจของเราเอิบอิ่มปลื้มอกปลื้มใจบ้างไหมก่อนให้ทาน
พี่แหลมไปดูนะ
ขณะให้ทานเป็นอย่างไรบ้างจิตใจเราผ่องใสบ้างไหมหลังจากที่เราให้ทานไปแล้ว
เจอที่นู่นนะผมเข้าห้องน้ำแป๊บ
โยเกเรเกเรเกเร เอกเร เอาโยเกภาษาอังกฤษชัดกว่านี้นะฮะ เกภาษาไทยเดี๋ยวมันเก๋
พี่แหลมอ่ะ
คุณโยมขวัญตาเอเกเอเก
เก๊
คุณโยมเกรียงไกรโสระภาแล้วก็คุณโยม
เก๊ โอ้ยน่าถ่ายรูปมากเลย
จากวัดหลักสมาธิพระบรมเจ้าหลวง
ถ่ายหน่อย
คนพระบรมใจเงิน100 บาทแล้วก็คุณโยมพิชัยกรนางสายประจำวัด
พี่แหลม
พระครอบครัวร่วมกับด้วยใจเงิน100 บาทตอนนี้คุณมีมอเตอร์ไซค์มาด้วย ผมจะพ่อ ทองพระพัฒนา สองสิบ หลาย พระ ช่วงพระก็จะเป็น200 บาททำมาก็เลยเป็นตัวนำไปพัฒนาช่วยเหลือศิลปะ
พี่แหลมเนี่ย ผมได้ดูความศักดิ์สิทธิ์นี่พี่แหลมนี่มาจาก
100 บาทตอนนี้ก็มี
นี่ครับเอาเงินแบบเงินไม่ใช่ นี่เรียกความศักดิ์สิทธิ์นะเขามาเนี่ยเขามีความศรัทธามีความเชื่อฮะดูฮะ เขาจะเอาผ้าเหลืองเนี่ยนะครับเพื่อมาห่มพระธาตุนะครับ นะครับจะมีการห่มผ้าพระธาตุนะครับเหมือนพระธาตุ เชิงชุมพระธาตุ
จากประเทศสหรัฐอเมริกา
อะไรนะพระธาตุที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นพระธาตุอะไรวะ
กรุงเทพมหานคร100 บาทครอบครัวนางโยธนากรจากอำเภอเมือง ครอบครัว100 บาทครอบครัวนาย
ไอ้พลอยอ่ะ ไป เฮ้ยพระธาตุที่กาฬสินธุ์พระธาตุอะไรวะ มาสารคามพระธาตุอะไร พระธาตุเชิงชุมสกลพระธาตุอะไรนะ ไปพี่
ใครรู้ก็คอมเมนต์มานะครับ <laughs> อ่า
นี่นะครับไอ้ตรงนี้นะพี่เป็นประตูที่เข้าองค์พระธาตุนะ
อ๋ออ๋อ
ตรงนี้เป็นประตูเข้าที่องค์พระธาตุ
โอ้
อะไรเรนูเหรอพระธาตุเรนูเหรอพระธาตุอะไร เอาดีๆพระธาตุนาดูนหรือเปล่า เอ๊ะมันชื่อพระธาตุ
ชีวิตที่ สำคัญ แต่เราจะทำได้ ท่านใดที่เป็นลูกหลาน ของพี่น้องลูกหลาน ในลุ่มน้ำโขง หรือว่า
เดินตามพี่เหรอปะ
บางครั้งบางทีหลายท่าน อาจจะเป็น ที่ได้รวมชาติ
ไป
พระธาตุพนมได้ จังหวัดนั้น พี่น้องท่านใดมาเสียค่าหัว ก็ขอให้วงเล็บนิดหนึ่ง ว่ามาเสียค่าหัวตรงพระบรมธาตุ คำว่าเสียค่าหัว ก็ถือว่าเป็นประเพณี แต่เดิมมา
ดูดิครับ
ของ
ความเก่าแก่แล้วเนี่ยเนาะ
โอกาส
สุดยอดนะ
ขององค์พระธาตุพนม ซึ่งพี่น้องในภาคกลาง ภาคอื่นๆอาจจะคิดว่า
คนสมัย
เป็นถ้อยคำที่มี
ที่สร้างขึ้นก็เก่งเหมือนกันเนาะ
แรงทางความคิด
เก่งครับ
ทำได้ใหญ่โตขนาดนี้
แต่สำหรับคนในลุ่มแม่น้ำโขง
สมัยก่อนใช้นั่งร้านไม้ไผ่ขึ้นมา
เออ
ครับ
ทั้งสองฟากฝั่ง ถือว่าเป็นคำที่
เออความสามารถ
โอ้โหวันนี้มาโชคดีมากเนี่ยถือว่าโชคดีนะครับว่าเพราะว่าไม่มีฝนด้วยแล้วก็ไม่มีแดดด้วย
มีความ ได้มาถวาย ได้มาถวายใจให้พระธาตุ
เออเย็นสบาย
นั้นเดินไม่ได้เลยร้อน
เย็นสบายครับ
ใช่ครับ
และในโอกาสนี้ก็มีคุณเวิร์นพรหมสาร
เนี่ยอันนี้เขามา จะมีการตีอย่างนี้นะฮะ
พรหมสาร
เล่นอย่างนี้ตลอดทุกวัน
ของเด็กไง
ทุกวันทุกวันเลยคือเพื่อฉลองให้พระธาตุครับ
อ๋อแล้วใครจะ
แต่จะเปลี่ยนกัน
ใคร
จากโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้โรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้
อ๋อใครจะบริจาคก็บริจาคได้
จะเปลี่ยนกันนะไม่ใช่ว่าตีชุดนี้ชุดเดียวนะ
อ๋อมีหลายโรงเรียนเออ
มีหลายโรงเรียนมาเนี่ยน้องๆพวกนี้ก็จะเสียสละมาถวายพระธาตุนะครับก็จะมี
อ๋อ
นะครับก็เนี่ยจะงานเนี่ยก็จะมีเนี่ยเขาเข้าไปเขาขอเข้าไปเพื่อไปผมรอบพระธาตุ
อ๋อเนี่ย
สอนสมบัติพล พร้อมครอบครัวจากจังหวัดเกินร้อย
ไม่ทำอะไรวะไลฟ์ด้วยกินข้าวด้วย เอ๊ะไปฟ้องดิ เอ๊ะผมฟ้องดิ ไม่ หรืออะไรไลฟ์สด
จำนวน
ไลฟ์สดด้วยไง
100 บาท ซึ่งทางวัด พระธาตุพนมได้น้อมรับไว้แล้วด้วยความขอบคุณ ขออนุโมทนา ในความดีความสำเร็จ ขอขอบคุณขออนุโมทนาในความอุตสาหะวิริยะในการบำเพ็ญบุญ ก็เป็นโอกาส ของพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย การจัดงานนมัสการองค์พระธาตุพนมปีนี้จัดงานบุญเดือนสาม แบบภายใน วัตถุประสงค์ก็เพื่อ
ด้านหลังก็ไม่ไหนก็จะมีคนเดินมาเรื่อยๆนะ
ทั้งวัน
สืบสาน
ทั้งวันทั้งคืน
ประเพณีวัฒนธรรม
เขาเปิดทั้งคืนด้วยไงพี่
ของชาวพุทธ
เนี่ย
ในลุ่มแม่น้ำโขง
เนี่ยก็จะ เป็นการห่มผ้าพระธาตุ
นอกจากนี้ก็ วัตถุประสงค์ ของการจัดงานก็เพื่อเป็นการเผยแพร่
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งไง
เป็นการเผยแพร่ เกียรติคุณของพระรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
เดินสามรอบแล้ว
องค์พระธาตุพนม
อันนี้สองรอบแล้วเรา
ตลอดทั้งรวบรวมจตุปัจจัยไว้
รอบ
เพื่อบูรณะเพื่อบำรุง พุทธสถานแห่งนี้นั่นเอง และโอกาสที่คุณแดงทิพย์วงศ์ พร้อมครอบครัว จากจังหวัดสกลนคร พระธาตุสีคู่บ้าน พระตำหนักปู่หวานคู่เมือง ก็ได้มาถวายสิ่งถวายใจ ให้ทางวัดหนองปกปักรักษาดูแลปกป้องคุ้มครอง เป็นจำนวนจตุปัจจัยอีก100 บาท ซึ่งทางวัดพระธาตุพนมได้น้อม รับไว้ด้วยความขอบคุณขออนุโมทนา เป็นชื่อนามสกุลจังหวัดอุดรธานีฝ้ายพ่อทองแขน ในคุณลูกหลานหรืออยากจะได้ ผู้เป็นตำนานก็ ขายสอง มหาวัน ที่ตะวันตก ที่ตะวันตกก็ ขี่ไปด้วย เพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะได้น้ำมนต์พระธาตุ ไหว้ผูกข้อต่อแขนพระธาตุ หรือเหรียญพระธาตุพนมเหรียญใดเหรียญหนึ่งตลอดทั้งพระพุทธรูปบูชาก็ตามอัธยาศัย วัตถุมงคลของวัดพระธาตุพนมนั้น ก็ได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะดึงจิต เพื่อที่จะดึงใจผู้คนเข้าสู่ธรรมะของพระพุทธองค์นั่นเอง โดยเฉพาะสถานที่ที่กราบไหว้ สถานที่ที่นมัสการลานพระธาตุพนมก็กราบไหว้ ทั้งสี่ทิศสี่ด้าน แต่ละด้านก็จะมีคำไหว้ พระธาตุพนมเช่นเดียวกัน ปุริมายะทักขินายะ ปัจฉิมายะอุตรายะเหติมายะอุปริมายะ ทิสายะ สัพพนปิสมิปปเตมหากัสสเปนะ ทาปิตาพุทธอุราคธาตุ เตระสานามามิขับไหว้ เมื่อแปลนั้นก็จะได้ความว่าข้าพเจ้า ขอนมัสการพระบรมสารีริกธาตุส่วนองค์ของพระพุทธองค์
สามรอบแล้ว
ขอนมัสการด้านทิศตะวันออกด้านทิศใต้ทิศตะวันตกทิศเหนือ ทิศเบื้องบนและทิศเบื้องล่างด้วยเสียงกล้าว เขียนชื่อนามสกุลจังหวัดจำนวน เงิน ทองเข้าไปใกล้ๆกับทางตา ทำบุญเหรียญก็ตาม คุณหน้า คุณเงินบาทก็มีค่ามากกว่าแสน
ขอบุญบารมีทั้งหลาย
ถ้าทำ
ที่ข้าพเจ้าทำแล้ว
ด้วยศรัทธาอย่างรุนแรง
ประเสริฐแล้วเป็นมงคลแล้ว
คุณเงินบาทอาจจะมากกว่าหมื่นแสน
จงเป็นตบะ
ถ้าจริงใจ
จงเป็นเดชะ
ไปถึงการทำบุญกับพนม
จงเป็นภรวะปัจจัย
คุณวัตถุดี
ส่งเสริมหนุนนำให้ตัวข้าพเจ้า
ขนาดทำบุญบน
ให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
ของใส เมื่อทำบุญแล้วไม่เสียดาย
ให้ญาติสนิทมิตรสหายของข้าพเจ้า
และในโอกาสนี้เองคุณมะลิพร้อมครอบครัว
ให้ญาติโยมทั้งหลายที่ข้าพเจ้ารักและเคารพนับถือ
คุณมะลิ
จงมีแต่ความสุขกายสบายใจ
พร้อมครอบครัวร่วมบริจาค
คิดถึงสิ่งที่ดีงามที่ประเสริฐแล้วขอให้สมหวังดังมุ่งมั่นดังปรารถนา
เป็นค่าน้ำมนต์พระบรมธาตุ เอง และเสียค่าหัวพระบรมธาตุเป็นจำนวน
ทุกประการเถิ ด การมา
100 บาท
กราบสักการะขอพร
คุณสุชาติจันขาวคุณสุภาพร
ให้ตัวข้าพเจ้าจงมีสุขภาพแข็งแรง
จันขาวคุณมัดใหม่จันขาวพร้อมครอบครัวคุณคุณธิดาพุทธลาจากจังหวัดยโสธร
หมดทุกข์หมดกังวล
ร่วมบริจาคค่าหัวพระบรมธาตุเป็นจำนวน100 บาท ร่วมบริจาคบำรุงพระธาตุและเสียค่าหัว เพื่อให้พระธาตุพระธรรมปกปักรักษาเทวดาปกป้องคุ้มครองเป็นจำนวนจตุปัจจัยอีก100 บาท คุณสมชายเกียรติวิทยาสกุลพร้อมครอบครัวก็ได้มาถวายจิตถวายใจ ร่วมบริจาคบำรุงพระธาตุเพื่อเป็นพุทธบูชา และเสียค่าหัวเพื่อให้พระธาตุพระธรรม ปกปักรักษาเทวดาปกป้องคุ้มครองเป็นจำนวนจตุปัจจัยอีก
งานก็จะมีถึงวันที่ 16
100 บาท ทางวัดพระธาตุพนมได้น้อมรับไว้แล้วด้วยความขอบคุณขออนุโมทนาพระธาตุพระธรรมปกปักรักษาเทวดาปกป้องคุ้มครองอ่ะชื่
กุมภาพันธ์ อันนี้ก็เป็นเหรียญ ที่ระลึก พระธาตุพนม
ออย่างนอ ชื่อทราย
ตอนนี้ก็เป็นวัตถุมงคลนะครับของที่จำหน่ายนะครับ
นามสกุล
ของวัดพระธาตุพนมนะครับ ก็จะได้เอานำปัจจงปัจจัยเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับไปใช้จ่ายในการบูรณะ
คุณทราย พร้อมครอบครัวเนาะ
ปฏิสังขรณ์นะครับ ของวัดพระธาตุพนมนะครับ
พร้อมครอบครัว พ่อแม่พี่น้องญาติญาติทุกๆคน
คุณโยมนี่อาจารย์หมอ
ร่วม
เดี๋ยวไม่ได้
ทำบุญเสียค่าหัว
นะ
40 บาทหยอดลงตู้เด้อ คนลงตู้เลยทำกับมือ เห็นกับตาต่อหน้าองค์พระธาตุพนม บุญไม่มีขาย อยากได้ก็ทำเอง ก่อนทำบุญควรมีจิตยินดี ขณะทำบุญควรมีจิตผ่องใส ทำบุญแล้วไม่เสียดาย ผ้าทุกข้อตรงหัวก็ดีเด้อรับได้ ของที่ขอให้ ลูกขึ้น
เดินไปไหน
นี่เราเดินไปทางศาลป่ะ นี่ตรงไหนอ่ะ
ไม่ฮะ
เอาไง ถ้าจะเดินแบบไปนี่ก็ไปตลาดก็พอเปล่า
อันนี้เห็นแค่นี้ก็พอแล้ว
ได้แล้วก็โอเค
<laughs>
ไป
พอที่สำคัญคือพระธาตุพนม <laughs> ไปที่อื่นต่อ
เราจะได้ไปที่อื่นได้ เธอ ได้เดินทางไป
ย้อนกลับ <laughs>